ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าใต้ดาวเคราะห์มีอะไรอยู่ บางคนอาจจะมาเป็นชาว Kerbin มีความสงสัยในเรื่องนี้ เราจึงวางแผนสำรวจและโน้มถ่วงการสู่ดาว Moho ขึ้นมา ซึ่งจะทำให้เราทราบความหนาแน่นของมัน แต่ทำไมถึงต้องเป็นดาว Moho ด้วยล่ะ เพราะด้วยระบบของเกมที่ไม่ให้เราลงไปใต้พื้นผิวของดาวได้ แต่ดาว Moho มีเหมือนเป็นเรียกว่า Moho อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือทำให้เราสามารถนำยานลงไปเก็บข้อมูลที่ความลึก 5 กิโลเมตรได้ โดยดาว Moho มีความลึกเพียงแค่ 250 กิโลเมตรเท่านั้น ทำให้เราได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากขึ้น โดยคำตอบที่เราอยากจะได้คือดาวเคราะห์ในระบบ Kerbol มีความเป็นทรงกลมตันเหมือนใน Solar System หรือเปล่า
ในการส่งยานไปในภารกิจนี้ มีสิ่งเดียวที่ต้องคำนึงคือ Delta V ซึ่งเป็นความสามารถที่เปลี่ยนแปลงความเร็วของจรวดได้ โดยปกติแล้วเราจะมักให้ค่านี้น้อย เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรมาก ในการหา Delta V ที่น้อยที่สุด ส่วนใหญ่จะใช้ Pork Chop Plot ซึ่งคือการแก้ไข Lambert Problem ในเวลาปล่อยที่ต่างกัน เพื่อหา Launch Window ที่ใช้ Delta V น้อยที่สุด แผนการปล่อยจรวดคร่าวๆของเรามีดังนี้ โดยเริ่มแรกเราจากการอ่าน Pork Chop Plot จะได้ว่าวันที่ปล่อยจรวดที่ดีที่สุดคือวันที่ 265 หลังจากนั้นเราจะขึ้นไปสู่ Parking Orbit โดยใช้ Delta V ประมาณ 3,000 ซึ่งหาได้จากการตั้งสมการงานพลังงานซึ่งก็คือ Delta V เท่ากับ 1,400 เมตรต่อวินาที ต่อมาในการที่จะทำให้ดาวเทียมของเราหมุนวนอยู่บนวงโคจรได้นั้น มีแรงโน้มถ่วงเท่ากับแรงหนีศูนย์กลางเท่ากับ 1.87 คูณ 10กำลัง 3 เมตรต่อวินาที และเมื่อเรานำค่าทั้งหมดมาบวกกัน เราจะได้ว่าเราต้องการ Delta V ทั้งหมดที่จำเป็นต่อการปล่อยขึ้นไปบนวงโคจรเท่ากับ 3,000 เมตรต่อวินาที ซึ่งหลังจากเราปล่อยขึ้นไปได้แล้ว ต่อมาเราจะจุดจรวดไปในทางทิศ prograde 1,492 เมตรต่อวินาที ที่ทิศ 123 องศาก่อนถึง retrograde ของ Kerbol หลังจากนั้น ปล่อยให้ยานเดินทางใน Deep Space จนไป Encounter Moho และทำ retrograde burn ใช้ Delta V 3,560 เมตรต่อวินาที เพื่อ capture วงโคจรดาว Moho หลังจากนั้นจะปรับ inclination ให้ตรงกับหลุมที่เรากำลังจะลงไปศึกษา โดยเราจะทำ retrograde burn ที่จุด aphelion เนื่องจากการปรับ inclination คือการนำเวกเตอร์ความเร็ว หลังปรับมาลบกับความเร็วก่อนปรับวงโคจร ซึ่งมีขนาดเท่ากันแค่มีทิศทางที่ต่างกัน เมื่อเราใช้ law of cosine เป็นไปตามสมการ delta v เท่ากับ v square root 2คูณ1ลบ cos theta ซึ่งจะเห็นได้ว่า delta v แปรผันตรงกับ v ดังนั้นเมื่อ v น้อยๆที่จุด aphelion จะทำให้ใช้ delta v ที่น้อยที่สุดในการปรับมุมวงโคจร
ยานของเราเป็นยานที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดใช้เชื้อเพลิงน้อยแต่ยังคงสามารถส่งไปถึง Moho ได้ ใช้ Delta V 5,281 Delta V ส่วนที่ 1 2,315 ส่วนที่ 2 2,023 และเชื้อเพลิงแข็ง 773 โดยส่วนหัวเป็นดาวเทียมใช้ส่งข้อมูลกลับมาหา Kerbin และส่วนที่เหลือเป็นถังเชื้อเพลิงเพื่อไปถึง Moho และมี Thrust Weight Ratio เท่ากับ 4.65 ใช้ไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ทั้งหมด 1,225 หน่วย ต่อมาเราจะมาดูส่วนประกอบของยานกันนะครับ ในภารกิจนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของเราคือส่วนหัว เพราะส่วนหัวเป็นตัวเก็บข้อมูลมาให้เรา แต่เราไม่สามารถทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้โดยใช้แค่ส่วนหัว ดังนั้นเราจึงได้ใช้อีกส่วนหนึ่งเพื่อนำยานของเราไปสู่ Moho โดยยานของเราจะประกอบด้วย 2 ส่วนหลักๆ Fly by Wire Avionics ครับ เป็นส่วนที่ทำให้เราบังคับยานได้ง่ายครับ ส่วนที่ 2 อุปกรณ์วัดแรงโน้มถ่วงต่อมาเป็น probe มีไว้สำหรับเสมือนนักบินของเราครับ ต่อมามีแบตเตอรี่และโซลาร์เซลล์เป็นตัวสร้างกระแสไฟฟ้าให้กับตัวยาน มีเชื้อเพลิงและเครื่องยนต์สำหรับเข้าสู่ Moho ทั้งหมดนี้จะคลุมด้วย fairing เพื่อลดแรงเสียดทานและลดการใช้เชื้อเพลิง ส่วนที่2นะครับหลักๆจะประกอบด้วยน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อออกจากวงโคจรของ Kerbin โดยใช้ถังน้ำมันขนาดเล็ก2ถัง2 stage และเชื้อเพลิงแข็งครับ
พอปล่อยจรวดนะครับรอให้จรวดอยู่ห่างจากน้ำทะเลเป็นระยะทาง 15,000 เมตร พอระยะทางห่าง 15,000 เมตรแล้วให้เอียงจรวดไปทางทิศตะวันออก 45 องศานะครับ จากนั้นรอให้จรวดอยู่ห่างจากระดับน้ำทะเล 70,000 เมตร ให้ปรับเป็นโหมด progress เพื่อเข้าสู่วงโคจรโลก ให้ปรับ maneuver ไปที่วงโคจรของดวงอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นให้ตั้ง maneuver ไปที่ Moho โดยที่หาจุด encounter ที่มีระยะใกล้ที่สุดนะครับระหว่างเดินทางไปที่ Moho เราจะตั้ง maneuver เพื่อเข้าสู่วงโคจรเดียวที่ Moho โคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ จากนั้นให้ทำ skid มาตรง Moho และทำการ retrograde burn เข้าสู่วงโคจร Moho หลังจากนั้นใช้ time warp ไปที่จุด aphelion ทำ normal burn เพื่อปรับ inclination มุมตรงกับหลุมนะครับ จากนั้นปรับวงโคจรให้อยู่ระดับความสูง 150,000 เมตร ต่อมาให้วนไปตรงจุดที่อยู่ใกล้หลุมมากที่สุดนะครับปลดส่วนท้ายออกไว้เป็นรีเลย์เพื่อติดต่อ Kerbin ตั้ง maneuver ให้ลงหลุมพอดี จากนั้นก็บังคับจรวดตามเส้นทางที่เราได้ตั้งเอาไว้ พอใกล้ที่จะถึงหลุมให้เราเปิดเซ็นเซอร์ของแรงโน้มถ่วง เพื่อส่งกลับเข้ามาที่โลกนะครับ จากนั้นก็เปิดไปจนถึงจรวดถึงปลายสุดของหลุมเลยนะครับจนจรวดระเบิด
พวกเราได้มีการตั้งสมมติฐานไว้ว่าค่าแรงโน้มถ่วงจะมีค่าผกผันกับรัศมีเมื่ออยู่ใต้พื้นโลกคือ F เท่ากับ4ส่วน3 pi gm rho r โดยที่ r จะน้อยกว่ารัศมีของดาว Moho ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นไปตาม Newton Shell Theorem ค่ะทำให้หากเราต้องการตัวสมมติฐาน เราจะต้องการข้อมูลแรงโน้มถ่วงและค่าความลึกหรือรัศมีของดาว Moho ค่ะ ซึ่งเราก็จะใช้เครื่องมือวัดแรงโน้มถ่วงในการเก็บข้อมูลค่ะ เนื่องจากในเกมไม่ได้มีบอกค่ารัศมีค่ะ แต่ให้ค่าความสูงทั้งหมด2หน่วยคือค่าความสูงจากระดับน้ำทะเลและจากพื้นผิว ซึ่งเรานะคะรู้ได้ว่าความสูงของยานนะคะสูงจากระดับน้ำทะเลที่ 16,500 เมตร เราจึงใช้ยานนะคะวัดจากพื้นผิวของดาวและนำมาลบ ซึ่งจะได้ค่าประมาณ 3,737 เมตรกว่าค่ะ ดังนั้นนะคะระยะห่างระหว่างยานกับจุดศูนย์กลางนะคะ จะได้เท่ากับรัศมีของดาวนะคือ 250,000 นะคะ บวกด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเล แล้วก็ลบด้วย 3,737 ค่ะ
จากข้อมูลหลังจากที่เราพลอตกราฟรัศมีกับความสูงออกมาแล้ว เราสังเกตเห็นว่า g แปรผันตรงกับ r แต่เราคิดว่ามันจะเป็น inverse square law เหมือนแรงระหว่างมวลก็ได้ เราจึงได้ทำการพลอตกราฟอีกรอบที่ r แปรผันตรงกับ1ส่วน r กำลังสองหลังจากนั้นเราได้ทำ least square fit ทั้งสองสมการและได้ผลลัพธ์ออกมาดังกราฟ ที่แสดงเห็นได้ว่าเส้นจากกราฟ fit A กับ1ส่วน2 r กำลังสองแม่นยำกว่า เราจึงได้สรุปว่าดาว Moho ที่ความสูงสูงถึง 5 กิโลเมตรนั้นกลวง และอาจจะเดาได้ว่ากลวงทั้งดวงเนื่องจากวิธีการโคจรไม่ถูกต้องเมื่อกินเนื้อดาวเข้าไปค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำภารกิจนี้พวกเราได้รู้ว่ายังมีบางส่วนที่สามารถพัฒนาได้ เริ่มแรกในการวิเคราะห์วงโคจร พวกเราควรใช้ gravity assist เพื่อประหยัด delta V แต่จำเป็นต้องใช้ความแม่นยำสูง เราจึงไม่ได้ทำ ต่อมาเราสามารถสร้างจรวดให้มีขนาดเล็กลงได้ โดยการหา combination ของถังเชื้อเพลิงและเครื่องยนต์ที่ต่างกันเพื่อทำให้ delta V เท่าเดิมแต่ใช้ทรัพยากรน้อยลงในการหาความสูงจากระดับน้ำทะเลของพื้นผิว Moho เราสามารถทำให้แม่นยำมากขึ้นได้โดยการหาค่าเฉลี่ยของความสูงมากขึ้นซึ่งจะทำให้ข้อมูลเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น ระหว่างภารกิจเราได้เผชิญปัญหาเช่นการไม่สามารถเข้า encounter Moho ได้เพราะมีขนาด SOI เล็กหรือจะเป็นการใช้เชื้อเพลิงของ stage แรกน้อยเกินไปทำให้ไม่สามารถขึ้น orbit ได้แต่สุดท้ายพวกเราก็ทำมันจนสำเร็จได้ สุดท้ายนี้เราขอขอบคุณครับ